กราบสวัสดีนะครับชาวอีสานบ้าเป๊กันทุกคนเลยนะครับก็ตอนนี้คุณกำลังรับชม SANTiNO หนึ่งนะครับโอเคมือนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับมือนี้ผมซีมาแข่งในรายการ BCL นะครับในรูปแบบฟรีสไตล์นะเออการมือนี้นะครับผมได้เจอกับคุณกายนะครับทุกคนกับเป็นเกมแรกนะครับมือนี้เพิ่นให้มาแข่งนะครับกับบ่ฮู้ว่าผมสีแข่งได้หรือเปล่านะครับหรือว่าผมสีชนะหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าผมชนะผมสิไปเจอกับคุณบาสนะครับทุกคนกับมื้อนี้นะครับก็ฝากเอาใจซอยผมแน่เด้อทุกคนกับมื้อนี้นะครับเสียงอาจจะแหบๆจักหน่อยนะครับทุกคนก็นั่นแหละนะครับฝนมันตกเบิดมือเลยแหม่ กับเป้าหมายนะครับกับมื้อนี้นะครับผมต้องเอาชนะคุณกายให้ได้นะครับกะจะแข่งกันสองตานะ กะโอเคนะครับกะบ่มีอย่างมากนะครับไปเบิ่งในเกมกันเลยเด้อทุกคน กับมื้อนี้นะครับกะย้ำเลยนะครับว่าเสียงแหบนะครับราคาเกมนี้นะครับผมได้อัดย้อนหลังไว้แล้วนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมสิมา spoil แล้วก็ผมสิมาพากย์ย้อนหลังนะ ก็คือว่าตอนแข่งอ่ะผมไม่ได้อัดสดนะครับเพราะว่าเออมันบ่ว่างนะ แต่ว่าทีมเขาก็งามคือกันเด้อ อาจอาจจะมาพากย์ย้อนหลังนะครับทุกคนก็คือเออมันอาจจะเบื้องหน้าเบื่อไปหน่อยนะ ขออภัยอีหลีเด้อ แต่ว่าถ้าใครมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแน่เด้อแล้วก็กด sub ให้ผมน้ำเออซ้ำนั่นแหละครับแล้วก็ไปเบิ่งกันในเกมเด้อ อ่าโอเคมื้อนี้ก็บ่มีอย่างมากนะครับกับเกมแรกเป้าหมายครับต้องชนะให้ได้เออซ้ำนั่นแหละ เอามาครับทุกคนกลับมาเบิ่งกันในเกมกันเลยนะครับ อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับตอนเล่นสิได้เคลียร์บอลนะครับเป็นรูปแบบฟรีสไตล์นะเออสิเล่นจังไดกับสร้างแมงหลุดนะครับแต่ว่าให้ชนะให้ได้เด้เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหเข่ามือนะครับโอ้โห คันภาคย้อนหลังก็ขออภัยแน่เด้อ ใครบ่มักแหม เอาโอเคครับจังหวะนี้แรดฟอร์ดเอ้าบ่ฮอดว่ะ อ่ะโอเคครับจังหวะนี้ เปิดมาโอ้โหบ่ฮอดคือกันครับทุกคนไปครับเขาสิสวนกันแล้ว ดูเบนติเก้นะครับเอาบอกเบนติเก้นี่แล้วนี่แล้วเจออาโน่แล้วเป็นยังไงครับเอา ยังไงครับเดวี่ส่งกลับก่อนครับเอา ลูเบนดิอาร์ต วีเอล่าส่งมาจังหวะนี้โอ้โหบ่ฮอดว่ะ เฮ้ยจังหวะนี้เอาเอาโอเคเขายังได้ครับเอาเขาสิสวนกันบ้างนะครับ อ่ะโอเคส่งมาจังหวะนี้ตอเลสส่งไปโอ้โหบ่ฮอดว่ะ อ่ะ ก็ย้ำเลยนะครับว่าเป็นการพากย้อนหลังนะครับเพราะว่าตอนแข่งอ่ะผมไม่ได้อัดสดนะเออเดี๋ยวมันสิบ่มีสมาธิเด้ ก็เลยต้องพากย้อนหลังนะครับ เอาไปครับเขาสิสวนกันบ้างนะ อ่ะ เสียงออกจะแหบๆน้อยๆนะครับทุกทุกคนจักหน่อยเออประมาณนั่นแหละครับ เอาติดว่ะ เอาส่งมาจังหวะนี้โอเคกูลิดส่งมาจังหวะนี้เอ้ย โอ้ my god ยิงโอ้โหเกือบว่ะ อ่ะโอเคนะครับอ่าส่งมาจังหวะนี้ โอเคเจอรานส่งมา วีเอล่าส่งมาจังหวะนี้แบ็คแฮมแบ็คแฮมจังไหนส่งมาต่อเลสครับต่อเลสชะลอนิดหน่อยส่งไปครับจังหวะนี้ ยกมาต่อเลสโอ้โหบ่ฮอดว่ะ เอาเอาโอ้โหยังดีครับยังได้เตะมุมนะ อ่ะโอเคครับอาโนจะเปิดเข้าไปนะครับผมซีเล่นลูกสูตรแน่นะครับกาไส้ติดบ้างว่าได้บ้างนะครับลูกสูตรเนี่ยเปิดเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยทุกคน กันหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับเป็นไงล่ะครับนอนๆโอ้โห กันนั่นแหละนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับกับผมมาแข่งรอบที่สองแล้วเด้อกันรอบแรกก็เจอเพิ่นปิดเน็ตครับแพ้เลยครับรอบนั่นแหม กะครั้งนี้นะครับขั้นผมเจอปิดเน็ตนะครับผมสิบ่แข่งอีกแล้วเด้อเออซ้ำนั่นแหละครับทุกคน เอาไปครับจังหวะนี้ โอ้โหโอ้โอ้โหกูเก็บเสียว่ะ อ่ะโอเคครับจังหวะนี้ส่งมาต่อเลส อ่าโอเคครับจังหวะนี้อาโนไปแล้วครับโอ้โหมันบ่มีใครมารับบอลเลยว่ะ อ่าโอเคไปครับจังหวะนี้เปิดโอ้โหเปิดเลยว่ะ กับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยได้หลักไขกำลังมองหา ไอ ดี นะครับก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับมีขายเยอะมากหลักร้อยจนหลักพันนะเออใครอยากได้ราคาไหนก็ไปเบิ่งในเพจกันได้เลยเด้อทุกคน ก็มีผ่อนด้วยนะครับผู้ใดอยากผ่อนกับมาผ่อนได้เด้อมีหลายราคาเด้ เปิดมาจังหวะนี้โอ้โหตอเลสพลาดได้จังไดวะ โอ้โหตอเลสพลาดวะ ก็นั่นแหละนะครับมีหลายราคานะครับให้เลือกนะครับสิผ่อนราคาใดได้เบิร์ดเลยเด้อสิบอกให้นะครับทุกคน เออนั่นแหละก็ง่ายๆครับกันเองครับก็ลองทักกันมาเบิ่งกันได้เด้อ เอาไปครับ ลิงก์เพจกระใต้คลิปคือเก่าเด้ เอาเปิดเอาจังหวะนี้ยังไงครับ วิเอล่า โอ้โหวิเอล่าสิยิงเองเลยครับ อ่าโอเค อ่ะยังไงครับแรดฟอร์ดลงมา จังไหนล่ะบัดนี้ เอาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดยิงทำไมยิงโอ้โหสองศูนย์นะครับนนอนน่ะ โอ้ โอกาสเข้ารอบเรามีสูงมาโอ้โหรอบนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าสิไปได้แบบเออ สิไปได้นะครับสิเข้ารอบลึกๆได้นะรอบนี้นะ อ่าโอเคนะครับ แต่ว่าขั้นตกรอบหรือว่าอีหยังอ่ะผมสิบ่แข่งหรอกเด้อเออเล่นซื่อๆนี่แหละครับทุกคน อ่ะสองศูนย์แล้วครับบัดเนี่ยที่ผมมาแข่งนะครับก็คืออย่างหนึ่งเลยนะครับผมอยากมีประสบการณ์นะครับเออ ก็คือแบบถ้าผมแข่งกับไผเนี่ยมือผมสิสั่นนะครับทุกคน แต่ว่าเวลาผมเล่นแรงเนี่ยผมเจอแรงสูงๆเนี่ยมือผมบ่สั่นเลยนะครับแต่ว่าถ้าแข่งกันเองเนี่ยมือผมสิสั่นเนี่ย บ่ผมว่าสิเป็นอีหยังนะ ผมก็เลยมาหาประสบการณ์เนี่ยทุกคน อ่ะ เอาเดวี่ส่งมาจังหวะนี้เอาโอเคยังได้ครับ อ่ะมาคัดแรดฟอร์ด เจอดากครับเจอดากจังไหนส่งมาจังหวะนี้เอา เอาเจอดากเจอดากจังได้เอาเจอดากเจอดากเอา เขาเสยทุกคนลูกดีสวยไหมถ้าใครว่าสวยกดหนึ่งมานะครับ โอ้โหเจอดากครับยิงเขายังสวย ฟันพร้อมนะครับลูกเนี่ย อ่าไปครับอ่าจังไหนอะครับโอ้โหตีป่ะ เอาโอเค โอเคเขายังได้นะครับ อ่า ส่งมาเจอดาครับจังหวะนี้ โอ้โหบล็อกหมดว่ะ เจอดาครับเจอดา เปิดมาจังหวะนี้กูลิตครับกูลิตแทงมาจังหวะนี้เอาเอานี่แล้วโอ้โหกันยังมาผ่านนะ แต่ตอนนี้กัดสดใสแล้วเด้อสามประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ะโอเคนะครับจังหวะนี้เจอดาครับ เฮ้ยเจอดากมันเล่นดีว่ะเกมนี้นะ เอา เอาแทงมาจังหวะนี้โอ้โหกับบ่ได้นะ โอเคนะจังหวะนี้โอเค อ่ะดาวิดแบ็คแฮมนะครับแทงมาจังหวะนี้ตอเลสตอเลสยังไงโอ้โหกับบ่ผ่านนะแต่ว่าเขายังไงครับมาคัดและฟอร์ดยิงยิงโอ้โหสี่ศูนย์นะครับนอนๆโอ้โห ฮ่าโอกาสเขารอบสูงแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ากันยังบ่อันนี้นะครับผมต้องไปแข่งอีกตาหนึ่งนะครับถึงจะได้เข้ารอบด้วยไปตัดสินกับบอกบอกนี่แหละครับทุกคนก็รอส้มเกมสองได้เลยทุกคน อ่าโอเคนะครับผมเปลี่ยนตัวกับประมาณนี้ละกันนะ อ่ะโอเค จังหวะนี้เลวานดอฟกี้ลงมาโอ้โหบอกตัวนี้ตัวอันตรายอีกนะครับ โคตรคมเลยนะครับแต่ว่ามันซ่าไปหน่อยนะ เปิดมาจังหวะนี้ฮาแลนด์ยิงโอ้โหฮาแลนด์ฮาแลนด์เลวานเลยว่ะโอ้โหมีแต่ตัวอันตรายว่ะทุกคน กาบี้ อ่ะโอเคนะครับ เจดาก ส่งมากาก้านะครับกาก้าจังไดโอเคเขายังได้นะ ไปละครับสวนบ่ได้โอ้โหสวนบ่ได้อีกจังหวะนี้ อ่ะยังไงโอ้โหกันยังบ่ได้อีก เอาเปิดมาจังหวะนี้เอาเปิดว่าเปิดเปิดว่าจังหวะนี้เลวานยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับทุกคนโอ้โห ว่าเป็นอย่างนะครับเขายังนำอยู่นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งเด้อก็หวังว่าสิบ่มีลูกสองเด้อ เอาโอเคครับ เจอดากยังไงครับเจอดากส่งมาจังหวะนี้เลวานเอาเลวานหลุดแล้วบัดนี้เลวานยิงโอ้โหชนเสาโอเคโอเค โอ้โหแม่งเลวานยิงชนสองสองเสาเลยโอ้ สองเสาเลยโอ้โหจะคมไปไหนวะ ซีแมนไปไหนวะ โอ้โหสวนจังหวะนี้กับบ่มีอย่างนะครับทุกคน ก็ขออภัยนะครับถ้าคลิปมันเบิ่งหน้าเบียร์นะครับทุกคนก็คือผมมาอัดย้อนหลังเด้อ เอออัดย้อนหลังนะครับผมไม่ได้พากย์สดนะครับมันอาจจะเบิ่งหน้าเบื่อไปหน่อยนะครับแต่ว่าเออผมสิมาอัดสดหลักกันนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าผมอัดสดเนี่ยผมต้องใส่สมาธินะครับทุกคนก็นั่นแหละนะครับมันก็นั่นแหละอาจจะน่าเบื่อก็ได้นะ เออ จังหวะนี้เปิดเปิดว่าโอ้โหบ่ฮอดครับ เอาจังจังหวะนี้เอาโอ้โหได้บ่ได้บ่โอ้โหบ่ได้วะ อ่ะกาก้าครับเบคแฮม อ่ะโอเคนะครับจังหวะนี้โอ้โหได้บ่ เจอร้านเจอร้านโอเค เอาจังหวะนี้ โอ้โหกระจบไปแล้วนะครับทุกคนกับเกมแรกนะครับผมได้ชนะไปนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมแน่เด้อทุกคนกับมื้อนี้นะครับเสียงอาจจะแหบๆแน่เด้อทุกคนก็นั่นแหละแต่คลิปนี้บ่มีอย่างมากมายกับฝากกดไลค์กดซับคือเก่าครับงั้นกะบ๊ายบายเด้อไปแล้วเออซ้ำนี่แหละ